เอ่อ ผมจะมาชี้แจงเรื่องว่าตระกูลเราเนี่ยจะไป จะจะอยู่เซิร์ฟคือมันจะมาแบบตั้งปักหลักที่ประเทศนี้หรือเปล่า อันนี้ผมมองว่าเออ คือ สำหรับผมนะคือเขามาปักหลักที่นี่เพราะว่าผมได้คุยกับทางซีนอนอะไรเรียบร้อยแล้วนะว่า ไม่รู้ดิเหมือนซีนอนบอก ซีนอนที่แบบเออแบบตระกูลผมอะ บอกว่าพี่อะไรมันได้แบบแบบว่า เหมือนแบบว่าจะจะมาแบบปักหลักอยู่ที่ประเทศนี้อะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ต้องฟาร์มแบบฟาร์มแบบตุนของไว้อะ เพราะว่าแบบ คือตระกูล Traffic เหมือนจะมาที่นี่กันหมดนะ แต่ว่าแค่บางส่วนที่มานะคือตอนนี้มีผมแล้วก็อีกคนนึงแล้วก็บางส่วน มาขายเงิน โอ ซี คือประเทศนี้แบบขายเงิน โอ ซี แบบนี่นะได้สามร้อยอะไรมาเนี้ย ถือแบบง่ายนะผมว่าฟาร์มเก็บเงิน หนึ่งแสนก็เอาไปขาย ประมาณเนี้ย ก็แบบอืม นั่นแหละ คือจะไปจริงเปล่าอันนี้คือแบบ เท่าที่ผมรู้นะแบบ จริงๆแหละ ไม่ต้องอะไรหรอกคือ ไปแน่นอนครับสำหรับประเทศนี้คือเราปักหลักอยู่ที่นี่ประเทศนี้แล้วใช่ไหม ตระกูลคือช่วงเนี้ยคืออ่าเราก็อยู่เราอยู่ประเทศนี้ไม่ได้ไป Top Five Top Five แบบเพราะว่าอ่ามีงานอยู่ที่นี่อ่ะหนึ่งหนึ่งแล้วก็ ตุนของไว้เพื่อแบบเราอาจจะไม่ได้ปักหลักที่นี่แบบเต็มเต็มที่ส่วนเรื่อง training อ่าที่เอ่อ Top Five นี่คือยังไง อ่านี่คือผมจะบอกส่วน นี่นะคือ ส่วน Top Five ก็ยังปกติครับยังเล่นปกติแต่แค่แบบ ช่วงนี้อาจจะมีแบบอะไรแบบอุปสรรคอะไรมานิดนึง มี roleplay ขึ้นมาเพราะว่าตระกูลมา roleplay กันหมด แต่มีบางส่วนที่ยังไม่มาเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าเอ้ยตระกูลมา roleplay แล้ว แต่ว่าแค่บางส่วนก็มา ในตระกูลเราแค่บางส่วนแค่มานะแต่ไม่รู้ว่าอีกคนที่เหลือในตระกูลเราจะมากันหรือเปล่า แต่เหมือนซีนอนบอกว่าขอจูจูไว้ดีกว่าเพราะว่าแบบ ยังไงอะ คือมาแบบ ใช้คำว่าแบบมาแน่นอนปักหลักแน่นอนแบบมาสร้างตระกูลตระกูลกงแก๊งอะไรที่เนี้ย แน่ๆรออะไร บอกเลยว่าแบบมีมันแน่ๆ มาแน่ๆก็บอกเลย สนุกอะ ใช้คำนี้ดีกว่า